อ่าทักทายสบายยามเช้าเนาะท่านผู้ชมเช้าวันนี้เราก็อยู่หน้าเนาะอยู่หน้าเพราะว่ามื้อนี้เราจะพาท่านผู้ชมมือซักกาเนาะซักกาเฮ็ดหน้าเนี่ยเนาะเพราะว่าส่งระยะ เดือนเจ็ดเดือนเจ็ดออกใหม่เนาะเราจะเริ่มซักกาเนาะอีกประมาณเดือน เดือนกว่าเนาะเดือนกว่าจะเริ่มไถนาเนาะมื้อนี้เราก็เลย จะมาซักกาไว้เนาะเราจ้ำกาแล้วประมาณเก้ามื้อสิบมื้อเราก็จะเริ่มไถไร่ไถนาเนาะอีกประมาณเดือนกว่าเนาะเดือนกว่าก็จะเริ่มไถไร่ไถนากันแล้วเนาะมื้อนี้เราก็เลยจะพาท่านผู้ชมมือซักกาก่อนเนาะซักกาจักสามสี่เปาหนึ่งเนาะอันนี้ก็แม่นน้องซาเนาะน้องซาเพิ่นเห็นเห็ดโปกเนาะเห็ดโปกออกเนาะมาหน้าก็เห็นเห็ดโปกออกเนาะเห็ดโปกมาหาก็ออกกับแม่นอีขุดเลิกว่าง
โอ้ห้ามันความยาวหาต้อมได้
หาก็ออกเนาะอันนี้แม่นเมื่อนะท่านผู้ชมเห็ดโปก
อยากกุกกุนมัน
ออกลายเนาะแม่นเมื่อแถวนี้
ไล่ออนไลน์อะเนาะ
แค่นี้แม่นเมื่อนะท่านแค่นี้
ยังไปหาหมดแต่คน
โอ้สิโอ้นางแม่นเมื่อนี่นะ
มันนี่
ยำเลย
อยากอยากตายเลย
โอ้ยำแท้
ตา
ยำแท้
บอกว่าสิมันหนาทำไมกว่าสินะ
เห็ดโปกออกเกาะคามเอาไปหมี่กินกับแซ่บนะเฮ็ดนี่นะ
เกียงจัง
เก่ง
เกียง
เดี๋ยวเราจะมาซักกาก่อนเนาะซักกา
มัน
นาเราก็อยู่แถวเหนือเนาะนาเราเนาะนาเรานี่นำกะอยู่แถวเหนือ
อยู่หน้าตุนสันอยู่จ้าปลาว่าหลาย
มาหมู่บ้านเอาใส่ปลามันก็เข้าหลายจักไปในสิที่มีคือได้มีแมงมากินฮะ
หน้าตุนสันมันเป็นนั่นน่ะเป็นเอานำเขาหน้านะ
ปลาไปอย่างเงี้ยนะ
ปรากฏปลานะครับว่าหลาย ปีกายก็เลยสาวปลายโตปรากฏ
มันมีปลาเนาะ ปลาซีดำก็มีแม่น
ปลาไปดำว่าหัน ปลาปลาปรากฏนะไม่ได้หัน บ้านนำเขาหน้าพุทธตกนะ หันว่าหลาย
มันออกหูอ่ะ
ตายหมดเนี่ย
เออทำเก็บ อยู่คนเดียวแหละ
จับมันเนาะ
อยู่ยา บ่แม่นแต่เฮาก็ได้แม่นจ้ะ
ผมแม่นชื่อเอาแม่น
เออยาว
ผมเกิดอยู่
เออเออยาว
เอาไปให้ยาวอยู่น้ำโป่ง ไปหันแม่เลย
อาทำสมตอนนี้ตักกาก็ซัก แล้วเนาะ ก็ใส่เวลาประมาณ สามสิบกว่านาทีก็แล้ว จอยกันเนาะจอยกันน้ำหน่อยนึงก็แล้ว ปีนี้ใส่สามเจอเนาะ อันนั้นก็ขุดขุดห้องเนาะ ขุดห้องมาให้มันปนกันเนาะ เวลาเราเอาน้ำลาดหรือว่าฝนตกแล้วมัน มักจะ ไหลหากันเนาะมันนี่ปนกันเนาะเราก็เลย ขุดห้องไว้หน่อยนึงเนาะ สามเจอเนาะ อันนี้มันเจอหนึ่ง เครื่องกลางก็แม่นเจอหนึ่งแล้วก็ ใต้มันก็แม่นเจอหนึ่งเนาะ แล้วเนาะใส่เวลาประมาณ สามสิบกว่านาทีเนาะแล้วเนาะจอยกันเนาะ จอยกันนั้นนึงกันแล้ว อ่าท่านผู้ชมตอนนี้ของเฮากันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ ออกออกไปซอยพี่น้องเนี่ยเนาะ เพราะว่าของพี่น้องยังบ่ทันแล้วเนาะ บ่ทันแล้วก็ไปซอยเพิ่นเนาะ ของเขาเจ้าเพิ่นอยู่ทาง ทางเนอเพิ่นเนาะเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าซักอยู่ทางเนอเพิ่น เดี๋ยวจะขึ้นไปซอยเพิ่นจักหน่อยเนาะ
โอ้ยชูวันพ่อก็ได้ถ่ายรูปก็มีตั้งเทียนก็มี
อ้าวเท่าไหร่
มีสะไดพูดตักเตะมันเจียงสิหน่อยเรื่องนี้ได้แค่เนาะ
โอ้ช่องรอบสามรอบ
โอ้เขาบอกว่าทำประทายไก่แทบเดือนนี้แทบละอีกนึงหน่อย
ที่ว่า ไม่จริงกว่าหันตั้งฮีเขาก็ขายกันไม่จริง ใช่เขาลาย
เขาก็แค่หันซะหน่อยอันทายเขา
เขาทำได้ขายดีแล้ว
โอ้สบายซับเขาไปพบเจ้าที่เจ้าเลย
ว่าฟ้าก็น้ำก็น้ำใส่ด้วยครับ
สบายซับก็เลยนี่ซักไปซักมา ตลอดเลย สามบาทบ่ไม้
จวกตื้อ
ไปมาว่าเขาแข็งเลย ตาม ตามมาใกล้หาจะไม่ยิงเยอะทางกูนะ
เขาแข็ง เขาบังกวนไม่ยิงทาง
แข็งก็ให้กินพวกกันได้
เกินเกินเกินตั้งโลงก็โลง
โอ้โห
ก็ตั้งบาทนึงมันก็เสนียงเลยน่า ตั้งสองบาทก็จะเขาเลย
เยี่ยม
นั่นนี่เมื่อหู
ขึ้นห้าง เอาชื่อ นี่
แม่นเอา
เดียวไม่ได้แต่หักษาเดียวว่า เนี่ยเจ้ามันเมื่อคืนเยอะ
โอ้ยบ่ลอกเจ้าพอดีหม้อลอก
เยอะก็เป็นสักกาเขาเจ้าว่าแล้ว
เจ้าสักกาใจน้ำมันใช่ไหม
โอ้เขา เขาได้ขึ้นไปตอนลูกแล้ว
มื้อนี้เนี่ยไปกิน ข้าวโต้กันให้ที่ใจ
เนี่ย
ว่าบ่เวไม่จ้อยเจ้าไม่ได้จ้อย
โอ้แต่ว่าบ่เคยช่วยได้ฝาบ่ขึ้น
<laughs>
จอมันออกไปนะหนึ่งส่วน
เอาแถมแถวนึงป่ะละเแถวนั้นปอละไอ้ไม่คิดแถมแถวนึง
ก็มาเวียเนาะ เอาดู
กันลุงลง
โอ้ย มาภาษามาภาษามาเลยเออช่วงไอ้เนาะ
จัดจืดสะใส่หน้ากันจุด
ใช่หน่อย
ไปไป
ไก่ที่ไหน
เสือกูว่ามีดอก
โอ้นี่
เดี๋ยวนี้มีดอก
ชุดเจ็บมัน มันจะสร้างจากแจ๋วนี่
นี่เสือกูมีดอกหมด
ว่า
ว่าก็มานาเลย
น้องไผ่เป็นดีมามาใส่ดิ
กล้าที่ได้ละแขนลูกไป
นิดนึง
ใส่โบแม่
ซักซัก
พอแล้วเนี่ยเสียงเข้าแล้วนะ
สองเที่ยวนี่
เออเกิดการอันนี่เกิดการอยู่คู่มันนี่
ก็หาก็หมดมีหมด
ก่อนหน่อยอะไร มาสักสัก
ลองมามาโตกันหมดนี้
อย่ามันอย่ามา
เดียวกัน เดียวกัน เนี่ย
วันในห้อง
มันเนาะ
เที่ยวห้องเหรอ
มันไม่ใส่เนาะมันนี่นาไม่ใส่
เอ๋ด้วยไปเสียงเลย อันเลอนี่ เขาใส่ไม่หนอเขาสามหัว
นะปีหน้ากูก็ได้เหยียดคายเด็กก็ได้เหยียดแย่งกูลงเด็กกัน
กันมาที่
คาย
สี่หอยของพ่อน้อยยาดูสี่หอยของพ่อ